โอเค สวัสดีครับ ผมทีจาก thaiwater นะครับ วันนี้ผมจะมาอธิบายหลักการทำงานของปั๊มที่มี pressure control นะครับ โอเค ว่าเราจะนำไปต่อกับสปริงเกอร์แบบไหน แล้วก็นำไปใช้งานแบบไหนนะครับ โอเคเดี๋ยวผมวาดตัวปั๊มที่มี pressure control ก่อนนะครับ ปั๊มที่มี pressure control นะครับ ตัว P นะครับ ปั๊มที่มี pressure control คราวนี้ผมก็จะทำการจ่ายไฟให้เขานะครับ เป็นตัว V แล้วกันนะครับ จ่ายกระแสไฟให้เขา ก็จะเป็น 220 โวลต์ AC นะครับ ตัวนี้ โอเค คราวนี้เรามาดูหลักการทำงานของปั๊มที่มีถังแรงดันหรือว่า pressure control ครับ ก็คือตัวนี้ถ้าเราเปิด เราใส่ วาล์วไว้ก่อน อันนี้ตัวเป็นวาล์ว V นะครับ ถ้าเราเปิดวาล์วน้ำไหลออก แรงดันตก พอถึงขีดที่เรากำหนดไว้ ปั๊มก็จะทำงานเพื่อดันแรงดันขึ้น ถึงขีดที่เรากำหนดไว้ เหมือนเป็นช่องว่างครับว่าเรากำหนด ไว้ว่าตกถึงเท่าไหร่ สมมติจะมี 4 บาร์นะครับ เรามี 4 บาร์ เรากำหนดให้ตกอยู่ที่2 บาร์นะครับ กับ 3.5 ถ้าแรงดันตกมาถึง 2 บาร์ ปั๊มก็จะทำงานขึ้นไป เพื่อให้ถึง 3 บาร์ ถ้า 3 บาร์ก็คือ ปั๊มก็จะหยุดทำงาน อาการจะเป็นอย่างนี้ครับ ก็คือถ้าแรงดันตกลงมาฟึบถึง 2 บาร์ ปั๊มก็จะทำงานขึ้นไปถึง 3 บาร์ พอถึง 3 บาร์ ปั๊มก็จะตัดการทำงานนะครับ หลักการก็จะเป็นแบบนี้ โอเค ต่อนะครับ แล้วก็เราจะนำมาต่อกับสปริงเกอร์ยังไงนะครับ หรือว่าระบบรดน้ำต้นไม้ยังไงครับ ก็คือเราก็จะมีตัว solenoid นะครับ เราเดินท่อไป ให้ยัง ไร่ของเรา แล้วก็ทำการใส่ solenoid valve ตัวหนึ่ง ไป ตัว solenoid valve นี้ก็จะมี 12 โวลต์ 24 โวลต์ ต่างกันออกไปนะครับ โอเค แล้วก็ solenoid valve นี้ก็จะต้องมีสัญญาณจ่ายให้มันนะครับ ก็คือเป็นตัว timer เพื่อตั้งเวลาทำเป็น auto นะครับ เรามีตู้ timer เสร็จปุ๊บเราก็ต้องเดินไฟมาจ่ายตู้ timer หนึ่งตัวปุ๊บ แล้วก็จ่ายมายัง solenoid valve Solenoid valve นี้ก็จะแบ่งประเภทของการใช้งานครับ อย่างทองเหลืองพลาสติกเป็นต้นนะครับ อย่างทองเหลืองก็เหมาะสำหรับประเภทของคอนโด หมู่บ้าน ตามบ้านเรือนอะไรประมาณนี้ครับ ส่วนพลาสติกก็จะเหมาะสำหรับการเกษตรฝังใต้ดิน มันจะ ทนทานกว่าทองเหลืองนะครับ โอเค เรามาต่อกันนะครับ ก็คือถ้าเรามี timer แล้วใช่ไหมครับ จ่ายไฟมา 220 โวลต์ ตัว timer ก็จะทำการจ่ายสัญญาณให้ solenoid valve solenoid valve ก็จะเป็นประตูเปิดปิดนะครับ พอ solenoid valve เปิดปุ๊บ ปั๊มก็จะทำงานมา ทำการจ่ายน้ำจะเป็นลักษณะอย่างนี้ครับ แล้วถ้าสมมุติ solenoid valve เสียเราทำยังไง กรณีนี้เราก็สามารถต่อเป็นบายพาสได้ ก็คือต่อเป็นท่อ main tap ออกมาผ่านตัว solenoid valve นะครับ ลักษณะก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ใส่ตัว ball valve ลงไป ก็คือถ้าเราไม่อยากเราอยากสั่งการ manual เราก็มาเปิด ball valve ปั๊มก็จะทำงาน จ่ายแรงดันจ่ายน้ำมาที่ไร่ของเรา พอแรงดันตกปุ๊บ พอถึงที่กำหนดมันก็จะทำงานตัดดันแรงอัดแรงดันขึ้นไปถึงที่กำหนดนะครับ ลักษณะครับประมาณนี้ แล้วถ้าเกิดเราไม่มีถังแรงดัน มันจะต่อยังไง โอเค เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟัง สำหรับปั๊มที่ไม่มีถังแรงดันนะครับ หลักการก็คือ ปั๊มไม่มีถังแรงดันก็คือ มันต้องมีตัว control ของปั๊มอีกตัวหนึ่งนะครับ เพื่อ จ่ายไฟให้ปั๊ม พ่วงกับตู้ timer ตัวนี้เราจะต่อบายพาส อะเราไม่ควรที่จะต่อครับกับตัวที่ไม่มีถังแรงดัน เพราะว่าถ้าต่อบายพาสอะเราต้องเปิดปั๊มก่อน เปิดเพื่อให้ปั๊มทำงานดันน้ำออกมา กว่าเราจะเดินไปถึงตัว solenoid ตัว ball valve นะครับ บางทีแรงดันที่ปั๊มอัดมานะครับ อาจจะทำให้เกิดการดันของท่อ หรือทำให้ท่อแตกก็ได้ครับ ถ้าปั๊มที่มีแรงดันสูงนะครับไอ้ตัวนี้ ส่วนมากถ้าเป็นแบบไม่มี pressure นะครับ เขาจะต่อแบบเป็น solenoid valve กันมากกว่านะครับ อันนี้ก็จะตัดไป โอเค เรามาดูตัวที่หลักการที่แบบไม่มีถังแรงดันนะครับ เราก็จะต่อแบบ solenoid valve ก็คือหลักการทำงานก็คือไฟจ่ายมาก็คือ สมมติ timer สั่งการให้ solenoid ทำงาน เปิด ตัว timer ก็ต้องส่งสัญญาณให้ตัว control ตัวนี้เพื่อจ่ายไฟมายังตัวปั๊มเพื่อเปิดปั๊ม ปั๊มจะก็ต้องทำงาน นะครับ หลักการก็จะเป็นแบบนี้ ถ้า solenoid ตัดการทำงานปิด ปิดปุ๊บ ตัว timer ตัวนี้ก็จะสั่งการก็จะตัดการจ่าย สัญญาณให้ตัว control ปิด ตัว control ก็จะมาสั่งปั๊มว่าให้ปิดเหมือนกัน ก็จะเป็นแบบนี้ คือ ข้อดีของตัวนี้ก็คือถ้าท่อรั่วหรือท่อแตก ปัญหาน้ำรั่ว ก็คือปั๊มก็จะไม่ทำงานตลอดเวลาจนกว่า timer จะสั่งงานต่างกับถังแรงดัน ถ้าถังแรงดันเกิดมีท่อ main รั่วหรือท่อ แตกปั๊มก็จะทำงานตลอดเวลา ก็คือแรงดันในเส้นท่อมันตกลงมา มันก็จะสั่งให้ปั๊มทำงาน มันก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไป แต่ว่าตัวที่ไม่มีถังแรงดันเราต้องมีตัวตู้ control ของปั๊มอีกตัวหนึ่งขึ้นมา แล้วทำการต่อเป็นสัญญาณกับตู้ timer เพื่อให้ปั๊มทำงาน ลักษณะการทำงานก็จะเป็นแบบนี้ ถ้าส่วนตัวที่ผมชอบนะ ผมจะชอบแบบ pressure ปั๊มที่มี pressure แรงดันมากกว่า เพราะว่ามันง่ายสำหรับการต่อ แล้วอีกอย่างหนึ่งก็คือ เราสามารถเปิดเป็น manual ได้ด้วย เราแค่เดินไปเปิดตัว ball valve ที่เราต่อเป็นบายพาสไว้อะที่เราต่อเป็นบายพาสก็สามารถเปิดได้ อย่างเช่นเราไปดูแล้วไร่เราน้ำมันไม่พอ เราต้องการน้ำเพิ่ม ก็คือเราไม่ต้องไปเดินที่เปิดที่ตู้ control เลย เราแค่เปิดบายพาสตรง ball valve ครับ ปั๊มก็จะทำงานแล้วก็จะให้น้ำที่ไร่เราได้สะดวกเลย แบบนี้มากกว่าสำหรับตัวผมนะครับ ก็จบกันไปแล้วครับสำหรับปั๊มที่มี pressure control กับไม่มี pressure control นะครับ ถ้าเพื่อนๆคนไหนสงสัยหรือไม่เข้าใจตรงไหนก็สามารถคอมเมนต์ได้ครับ เดี๋ยวผมจะตอบทุกคอมเมนต์เลยนะครับ ก็